ทุกคนน่าจะโหลดเอกสารมากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ฟังนิทานกันจบละ น่าจะได้คำตอบนะครับ ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ต่ออย่าลืมเข้าไปรายงานตัวใน Google Classroom นะครับลูก เข้าไปรายงานตัวก่อนนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ลุย เริ่ม กำหนดให้ เอ เอ็น เท่ากับ สาม เอ็น บวก ห้า ถามว่าตัวนี้เป็นลำดับลู่ ลู่อะไรครับ ลู่ออกเก่งมาก ขอ ขอ react นิดนึงลูก ถึงไม่ ถึงคุณครูจะไม่เห็นหน้าเรา แต่ขอให้ทุกคนตอบนะครับ ตอบคลิปนะครับ เพราะคุณครูก็ยืดหยุ่นให้แล้วเนาะ นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นลู่ออก ถามว่าแล้วลู่ออกในที่นี้มัน มันคือมันเป็นยังไงอะนะครับ มันคือมันเป็นยังไง ก็เพราะว่าเราเขียน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ได้อะไรครับ เอ หนึ่ง ได้เจ็ด ต่อไปเป็นสิบใช่ไหม ต่อไปเป็นสิบสาม ต่อไปเป็นสิบเจ็ด ต่อไปเป็นยี่สิบ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ายิ่งเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น ก็คือจุดๆๆ ไม่มีที่สิ้นสุด มันก็จะเยอะไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เราก็ตอบว่าลิมิตของ เอ เอ็น n เข้าใกล้ infinity บอกว่าหาค่าไม่ได้ครับ ต่อไปข้อสองนะครับ ข้อนี้ เอ๊ะ คุ้นคุ้นปะ คุ้นคุ้นไหมนะครับ เอาใครคูณ หนึ่งส่วน n คูณทั้งเศษทั้งส่วนเนาะ ได้ออกมากลายเป็นลู่เข้าครับ ลู่เข้าสู่อะไร สามส่วนสอง ไม่ทันกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ต่อไปครับ ข้อนี้ พิจารณาตัวนี้ดีๆ เจ็ด บวกกับ สี่ หารด้วย สอง ยกกำลัง n หมายถึงว่า สี่ เนี่ยถูกหารด้วยเลขที่เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะครับ เจ็ด บวกด้วยเค้ก สี่ ปอนด์ แต่คนกินเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นึกภาพนะครับ เจ็ด บวก มีเค้ก เจ็ด ปอนด์ บวกกับเค้กอีก สี่ ปอนด์ แต่คนที่กินเค้ก เค้ก เจ็ด ปอนด์ไม่ได้ยุ่งนะ แต่เค้ก สี่ ปอนด์นะต้องถูกแบ่งให้คนกินเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าลู่เข้าครับ เข้าสู่อะไร เข้าสู่เจ็ด ข้อสี่ตอบว่าลู่เข้า เข้าสู่อะไร เข้าสู่หนึ่งครับ ข้อห้าตอบว่าลู่ออกนะครับ และถ้าลู่ออกจะตอบว่าหาค่าไม่ได้ โอเคแล้วเนาะนะครับ อ่ะ ถ้าโอเคไปต่อข้อสองกัน